ผมโอ้ อืม อืม เนี่ยโอ้โห
มาจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับเชฟโอ้โหวันนี้เรามาดูเชฟเนาะ
มาจ้ะมื้อนี้ทำเมนู
ครัวป่าเนาะ มานี่สิต้มส้มปลาเข็งครับผม ปลาเออปลาเข็งตัวใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ปลาเข็งหรือปลาหมอนะครับผมนี่สามโต
สามตัว
ต้มส้มเนาะพี่น้องเนาะ
ดินดุกๆอยู่พี่น้อง
อืมสดๆเลยครับผม สามโตตัวใหญ่เลยครับผมเดี๋ยวต้มส้มเนาะ
ก่อนอื่นเราก็
อืม
ถอดเกล็ดมันก่อนเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ แม่แพรวา Channel ถอดเกล็ดก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผมจารย์สุขอีสานไทโส้จะพามาต้มส้ม ปลา หมอปลาเข็งครับผมนี่โอ้น้ำกำลังเดือดเดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตเตรียมเครื่องเคียงใส่ไปก่อนครับ มีนี่นะครับผมมีมะกอกน้ำกระไคร้ใบมะกรูด
มะกอก
เนาะแล้วก็มะขามเปียกเนาะ
มะขาม
หอมผักชีเนาะโอ้ปลาเข็งตัวงามๆเลยครับผมนี่น้ำเขาเดือดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาต
เอา
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป
น้ำเดือดมาก
นี่โอ้น้ำเดือดดีครับนี่มะขามเปียก ใส่ไปน้ำเลย นี่มะกอกมะกอกใส่ไปเลยครับ ใส่หน่วยเดียวพอนะครับผมใส่หลายหน่วยมันจะฝาดเนาะ นี่ เดี๋ยวปิดฝาไว้สักครู่ให้น้ำเครื่องเคียงสมุนไพรเฮา
ใส่เกลือแล้วใช่ไหม
โอ้ลืมลืมลืมใส่เกลือ
ใส่เกลือใส่เกลือนะคะกันคาว
ครับผม ลืมใส่เกลือ ลืมใส่เกลือเนาะ
จะใส่เยอะเออ
ปึ๊บอืมนี่ครับใส่เกลือเดี๋ยวเราก็
ใส่พอดำพอดีเนาะ
ปรุงรสอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้น้ำเดือดดีขนาดครับผม
เอา
อ่ะเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาปลาใส่นะครับผม
ปิดฝาไว้ก่อน
เดี๋ยวอาจารย์สุขขออนุญาตเอาปลาใส่ได้ครับผมมาเลย ตายดีแล้วป่ะฮะ
ดีละ
ฮะ กัน กันพลาดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปุ๊บ
มันสลบแล้ว
นี่นะพี่น้องไม่ต้องคนนะ เดี๋ยวปล่อยสักประมาณสิบห้านาทีเนาะปลากระสุกเลยครับผมเดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับผม เด็ดๆโอ้ย น้ำยังเดือดเลยพี่น้องอืม สุกสุกเลยน้ำปกปกเลยโอเคแล้วเนาะเดี๋ยวจะปิดแก๊สไว้ก่อนนะครับ
ก็ลองชิมก่อน
เดี๋ยวชิมก่อนครับผม อืมสุกแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำก่อน
ร้อนดีมาก
อืม สมพอดี เดี๋ยวเขาจะมาปรุงกันอีกทีนึงครับผม เดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดหม้อไปก่อนครับผม
ปิดแล้วเราค่อยอุ่นก็ได้ ปิดหมดเลย จะกินค่อยอุ่น
สับเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจารย์สุข จะตักแล้วเนาะ เดี๋ยวเทเลยครับผมโอ้ อืม อืม เนี่ย โอ้โห เป็นตาแสบบ่ครับ เป็นตาแสบบ่พี่น้อง อืม โอ้โห
แต่งก่อนกินแล้วนะ
ปลาหมอปลาเข็งเนาะ
อืมเลิศ
สุดยอดเลยครับผม มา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 พี่น้องมากินน้ำกันครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอตูดก่อน มันไก่ครับอืมนี่ อืม โอ้โห สุดยอดเลย ต้มส้มปลาเข็ง โอ้คักคักคัก ฮอนๆเลย อ่ะ ลงมากินข้าวด้วยกันเลยครับผม มาพี่น้อง แต่ก็มีไอ้ อาหารเดียวเนาะ
ลองมันย่าง
ข้าวหมูย่างนะครับผม ผมผม โอ้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ต้มใส่มะกอกความ
ส่วนลูกห้วย
สมครับ
เนียนปะ
สมกำลังดี จับไปเลย เนื้อปลาแน่นๆ เป่าก่อนครับผมทอด สุดยอดนะ ปลาเค็งต้มส้ม ใครยังบ่มีเมนูมากินข้าวกับจารย์สุขแล้วครับผมแซ่บๆวันนี้ อืม อืม เป็นเมนูที่อร่อยมากเลย ต้มส้มปลาเข็ง ลองไป เช็ดบ้างเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเข็งตัวใหญ่ มาต้มส้ม ต้มเนื้อมะกอกก็แล้ว เลาะเป็ด เราตั้งหลักก่อน แล้วก็ เอาแต่เนื้อนะครับผม อืม สุดยอดมาเนี่ย อืม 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 สุดยอดเลยพี่น้องเลย ขออนุญาตปิ้น ปิ้นปิ้น โอ้คักขนาด ใครว่าปลาเข็งเนื้อบ่หลาย หลายแล้วครับผม อืม กำลังแซ่บเลย อืม คอหมู ปั้มเข้ามา ต้นหน้าเป็น อืม สุดยอด โอเคครับผม คลิปนี้จารย์สุขก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้จารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ